สวัสดีนะครับผมก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ อ่ะหลังจาก นี้นะครับผมพรานต่ายก็ จะพา FC ทุกคนนะครับไป ดูนะครับ นางปะเปื่อยเนาะ นางปะเปื่อยหรือนาง ภาษาอีสานคือนางปะเปื่อยภาษาภาคกลางน่าจะเป็นนางที่ถอดเสื้อผ้านะครับ ที่เป็นหินเนาะ อยู่ด้านบนนะครับ ด้านหลังของพรานต่ายเนี่ยนะเราก็จะเดินขึ้นไปนะครับ ในลานหินนะครับ เดี๋ยวยังไงเราติดตามได้นะครับ ผมว่าเป็นยังไงเนาะ นางปะเปื่อยนะครับ อันนี้คือ ไม่มีใครปั้นไม่มีใครสร้างขึ้น มานะครับผม อันนี้คือถามจากผู้เฒ่าผู้แก่นะคือ เขาจะ จากประวัตินะครับ เกิดมาก็เห็นเลยนะครับ แต่ประวัติความเป็นมา บางคนถามผู้เฒ่าผู้แก่บางคนก็จะลืมแล้วนะครับผมเพราะว่าไม่ได้สืบทอดเรื่องต่อเรื่องเนาะ อันนี้ก็คือเรามาดู จากสรีระนะครับ ว่าเป็นนางปะเปือยเป็นยังไงนะครับ ยังสมบูรณ์แบบไหนเป็นแบบไหนไปดูกันนะครับ ผม ไปเลยครับ
ก็จุดนี้นะครับ
นี่นะครับผมเรามาถึงจุดนี้เนาะ มาถึงจุดนี้ก็ เป็นบ่อนะระหว่างทางที่เราจะไป อันนี้คือระหว่างทางที่เราจะไปดู นางนอนเปลือยนะครับ ผม ขึ้นมาจุดนี้ในลานหินกว้างนะครับ เห็นไหมเราขึ้นมาจาก จุดก่อน EP ก่อนนะครับ ขึ้นมาก็จะเห็นปล่องนะ ดูนะครับเห็นไหม เป็นปล่องหินนะ โอ้เป็นปล่องภูเขาไฟหรือปล่องอะไร เหมือนกันหมดเลยนะ อันนี้คือพรานต่ายไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าขึ้นมาด้านบนยิ่งเจอนะ จุดนี้คือพรานต่ายไม่เคยได้ยินจากใครเล่ามานะครับผม แต่จุดด้านล่างนี่คือพรานต่ายเคยเห็น แต่จุดนี้ไม่เคยเห็นนะครับเพิ่งมาเจอครั้งแรกนะครับ ผมเห็นไหม ในบริเวณจุดนี้นะครับ ด้านบนนี่เป็นลานหินกว้างเต็มไปหมดเลยเห็นไหมครับ ยาวเลย นะครับ มาถึงจุดนี้พรานต่ายเห็นหนึ่งปล่องนะเห็นไหม แล้วก็อีกจุดนี้นะครับ ผมอีกปล่องหนึ่งเห็นไหมครับนี่ เหมือนปล่องภูเขาไฟนะ นี่ ให้ดูรายละเอียดนะครับ เป็นวงกลมเลยนะแต่ว่าไม่มีน้ำนะครับ แต่ว่าเป็นของ เป็นดินด้านตรงกลาง แล้วก็มีต้นไม้เกิดขึ้นตรงกลางนะครับ ผม นี่ จุดนี้จะเป็นปล่องคู่นะครับ ผมเห็นไหม นี่ อันนี้คือระหว่างทางนะครับ ผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูโดยรอบเนาะ เที่ยวลานหินก่อนค่อยขึ้นไปดู เพราะว่าจุดด้านบนมันจะอยู่จุดด้านบนนะครับ ที่เป็น จุดที่ นางนอนเปลือยนะไป ครับผม เดี๋ยวพรานต่ายพาชมบรรยากาศก่อนนะครับ ระหว่างทางที่เราจะขึ้นไป จุดหมายของเราเนาะ นี่ เราก็มาเที่ยวลานหิน จุดด้านบนที่เป็นจุดใหญ่นะครับ โอ้แถบนี้คือ น่ามาแคมปิ้งกางเต็นท์เนาะ นี่เป็นจุดแลนด์มาร์คได้เลยนะ สวยมากนะครับผม นี่ บรรยากาศดีมากนะครับเห็นไหม ในแนวลานหินตรงนี้เนี่ย ที่เรา เดินเที่ยวชมเนาะ นี่ นะครับบรรยากาศนะครับผม ต้นไม้ดอกไม้ ชุ่มฉ่ำนะครับ ในแนวลานหินนะครับเห็นไหม นี่โอ้ดอกไม้สวยมากเลยนะครับผม อันนี้ไม่รู้ว่าดอกอะไรเนาะ นี่ อันนี้คือจะเป็นจำพวกดอกไม้ที่ จำพวกที่มันเล็กๆนะครับผม นี่ จะมีในแถบ พื้นที่ ของฝั่งภาคอีสานนะครับผม นี่ดูนะครับบรรยากาศเนาะ โอ้อยู่จุดนี้คือพรานต่ายอยาก นอน กางเต็นท์จุดนี้มากเลยนะเห็นไหม เนี่ยครับจุดนี้โอ้เดินลำบากมากนะ นี่หน้าฝนมันจะเป็นตะไคร่น้ำนะครับ เดินมาเมื่อกี้นี่คือ เลื่อนกับหัวแตกนะครับผม อ่ะยังไงก็ระวังด้วยเนาะ ไปครับผม เดี๋ยวเราจะเดินไปสำรวจฝั่งด้านบนเนาะ โอ้ นะครับมาถึงจุดนี้นะครับผมพรานต่ายก็ได้พาสำรวจโดยคร่าวๆเนาะ ก่อนที่เราจะไปเที่ยวนะครับผม ก่อนที่เราจะขึ้นไปจุดหมายของเราเนาะเดี๋ยวเรา ดื่มน้ำก่อนนะครับผม โอ้ย เหนื่อยมากนะครับผมตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราพักก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยเดินไปต่อเนาะ เพราะว่า มันร้อนมากเลยนะครับ อ่ะ ขอพักก่อนครับผมนี่นะครับผม จุดที่เราตามหานะครับนี่ จุดนี้ก็คือ นางปะเปือยเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะหลังจากที่เราถามชาวบ้านนะครับผม ที่อยู่จุดนี้เนาะ ชาวบ้านเพิ่นมา หา หมากกระบกนะครับผม เป็นหมากกระบกน่าจะเป็นผลไม้ป่าชนิดหนึ่ง ที่มาเก็บในลานหินตรงนี้นะครับผม
นี่ก็แม่นี่ก็แม่
นี่นะครับมาดูกันนะครับว่านางนอนเปลือยเป็นยังไงนะครับผม โอ้นะครับ
จื้อไว้นี่เด้อไป
นี่นะครับผมจุดนี้นะครับที่เป็น นางนอนเปลือยนะครับผมนี่เป็นรูนะ นะครับผม นี่นะครับจุด ที่เราขึ้นมานะครับผม ที่เป็น แหล่ง ที่เราตามหานะครับผม นี่นะครับผมนี่ อันนี้คือจะเป็นกองหินนะครับอันนี้คือ ที่ชาวบ้านเอามานะครับอันนี้คือเป็นจุดที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ อันนี้เป็นความเชื่อในชาวบ้านตรงจุดนี้นะครับผม นี่ ที่เราตามหาวันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ โนแต่ว่า จุดที่ นางปะเปือยอยู่นี่คือ ก็เป็นลานหินกว้างนะครับผมแล้วก็มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับผม นี่อยู่ด้านหน้าก็เป็น นางปะเปือยนะครับผมซึ่งมี เป็นรูนะครับลักษณะเห็นไหมครับนี่ แต่ก่อนก็คือจะมีนมนะครับเขาบอกว่ามีนมตรงนั้นนะครับผมเห็นไหมแต่ว่ามีรอยสกัดนะ นี่ทำไมนะครับถึงเรียกว่านางปะเปือยนะครับผม เดี๋ยวพานตาจะเล่าให้ฟังนะครับผม นี่นะครับผม จุดนี้คือเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับของชาวบ้านที่เชื่อ นะครับก็ทำไมถึงเรียกอย่างที่ พูดไว้นะครับผมนางปะเปือยเนาะอันนี้คือดูแล้วเหมือนเอาความเชื่อนะครับผม นี่พานต่ายไม่ได้ทะลึ่งนะครับเพราะว่าเราก็มาตามหาจากคำบอกเล่านะครับ นะ สิ่งที่ เขาเรียกว่าทำไมถึงว่าเป็นนางปะเปือยนะครับ ก็ มีคนเอาไม้มาแหย่นะครับผม เอาไม้มาแหย่เข้าไปในรูนี่แหละแล้วทีนี้ก็คือเป็นผู้หญิงนะครับแหย่แล้วทีนี้ก็คือ เกิดอาการป่วยนะครับ ป่วยหมายถึงว่า ฉี่ไม่ออกนะครับ ฉี่ไม่ออกเลยนะครับนี่ก็เลยมีความเชื่อต่อๆกันมาเลยว่าจุดนี้คือเป็นนางปะเปือยนะครับแต่ลักษณะก็เป็นรูป คล้ายๆนะครับผมแล้วก็ มีจุดนู้นนะครับที่เป็นนมนะแต่ว่ามี ชาวบ้านหรือความเชื่อของแต่ละคนเนาะเขามาสกัดเอาไปแล้วนะครับผม นี่ จุดนี้นะครับนี่เป็นน่าจะเป็นรอยสกัดเอาไปนะครับผมเห็นไหม จะมีรอยนมเลยนะ อันนี้คือพรานต่ายก็มาจาก คำบอกเล่าของชาวบ้านนะครับผม เราก็ได้มาถึงแล้วนะ นางปะเปลือยเนาะประวัติความเป็นมาก็อย่างที่พรานต่ายได้เกริ่น ได้พูด ให้ FC ฟังนะครับผม นี่เพราะว่า มันผ่านการเวลามานานแล้วเนาะ ว่า แต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับผมเพราะว่า จากคำบอกเล่าแต่ละคนนะครับก็พูดปากต่อปากต่อปากต่อปากแต่จริงๆแล้วการเวลาผ่านมานานมันก็เริ่ม เลือนลางหายไปนะครับ ไม่มีใครเก็บข้อมูลไว้แล้วเนาะ เพราะมันเป็นเรื่องราวในอดีตนะครับผม อันนี้พรานต่ายก็ได้ข้อมูลประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็ นะครับเราก็ได้มาถึงแล้วเนาะ โอ้ย นะครับอากาศร้อนมากเลยตอนเที่ยงๆนะครับผม แต่ว่าก็ เราก็ได้เข้ามาถึงแล้วเนาะ ยังไงก็เรื่องราวก็มีประมาณนี้นะครับผม เนี่ยครับผมหลังจากที่เราตามหาเนาะ นี่คุณอ่านก็เดินไป หาบริเวณ
คือผมเดินมาถ่ายกองหินนี้แล้วรอบหนึ่งนะแต่ก็ไม่ได้สังเกตดูจุดนี้ว่ามีรูอย่างนี้นะครับ นี่
จนไปถามชาวบ้านเนาะ
ครับ
ชาวบ้านก็บอกว่าเป็นจุดนี้นะครับผมนี่ที่เป็นนางนอนเปลือยนะครับ
ครับลักษณะก็มาดูใกล้ๆก็เหมือนนะครับนี่ลักษณะจะเป็นนี้ครับเห็นไหม
จะเป็นริม
นี่เนาะ
แล้วก็เป็นลักษณะเนาะ
ครับเป็นลักษณะเหมือนชาวบ้านเรียกว่านางปะเปลือยนะครับก็จะมีรูตรงนี้นะครับแล้วก็มีน้ำไหลออกมานะครับเนาะ ก็จากคำบอกเล่าเนาะชาวบ้านบอกว่าจุดนี้นะครับเส้นทางนี้นะมันจะเป็นเส้นทางนะครับที่ชาวบ้าน ตำบลฝั่งแดงใช่ไหม
ใช่ครับ
เดินทาง
หมู่บ้านใกล้เคียงด้วย
ครับเดินทางไปไหว้พระธาตุพนมนะครับผม
เป็นทางโบราณเนาะ
ใช่ครับแล้วก็หินตั้งยาวเห็นนะก็คือเป็นจุดเรียกว่าจุด mark เนาะไอเขาเรียกว่าอะไรนะ
แลนด์มาร์ค
จุดที่แบบบอกว่าเส้นทางเนี้ยมาถูกทางแล้วตอนนี้ครับผมนะ นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับเหมือนไหมนะครับเหมือนไม่เหมือนคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะครับผมอันนี้เขาเรียกว่านางปะเปลือยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเนาะเราจะไปหา นางนอนเปลือย
ใช่ครับอีกจุดหนึ่งนะ
ครับ อีกจุดหนึ่งคือจะไม่เหมือนกับจุดนี้นะครับคือจะเป็นรูปเป็นหินก้อนใหญ่ๆเลยครับผมนะแต่เนี่ยเขาจะเป็นรูปลักษณะเฉยๆเนาะนะครับ ไป
เพราะว่า EP ก่อนเราไปดูศิวลึงแล้ว
ใช่ครับ
เราก็ยังตามหา
ใช่ ก็คือ
จุด
มีศิวลึงเนาะเป็นของผู้ชายนะครับ
ครับ
ก็นางปะเปลือยเป็นของผู้หญิงนะครับก็เนี่ยครบแล้วนะ
ครับ
แต่เราไปดูนางนอนเปลือยอีกเนาะ
จะมีภูนางนอนเปลือยอีกนะครับผมอันนั้นคือจะเป็นแท่นหินเลยนะ
ครับ
จุดนั้นนะครับผมแต่ว่าพรานต่ายคือ จะไปหาข้อมูล
ก็จะไปถามชาวบ้านก่อน
เผื่อว่าจะเห็นหรือเปล่าวันนี้นะครับผมเราต้องเดาไปนะ
ครับ ครับ
หลังจาก EP หน้าเนาะ ยังไงก็ EP นี้นะครับผมและคุณอั๋น หลงป่านะครับก็จะลา FC ไปตรงนี้นะครับผม
ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปหน้านางนอนเปลือยต้องหาให้เจอเนาะ
ครับผม
ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม